บรรยากาศสเปน ประเทศสเปนตอนนี้ค่ะ ฝนตกพ่อพี่น้อง ครึ้ม อากาศดีมื้อนี้บ่ร้อน ค่ะ ฟ้าร้อง ฝนค่ะฝน ยามฝนตกไอ้ทั้งฝนทางไร่นาทั้งฝนก็ไอ้มันสิเป็นป่า แบบว่าหม้องที่พวกเขาปลูกไอ้ ผักปลูกหญ้า ปลูกโน่นปลูกนี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยแถวบ้านแม่มันก็สิยังเป็นแบบ ไอ้ภูธรอยู่นะคะเนาะต่างจังหวัดอยู่ค่ะ กบก็สิร้องเขียดก็สิออกมาร้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงคันฝนตกอีกแรงๆคันได้ยินเสียงคันกบเขียดมันร้องเดี๋ยวสิออกไปหาเบิ่งไต่เบิ่งมันสิได้บ่ มันสิเขียดอยู่นี่มันสิกินได้คือเขียดบ้านเราบ่น้อ <laughs> ฟ้าเหลื่อม ค่ะบรรยากาศตอน 5:30เนาะค่ะเนาะ 5 โมงแลง นะคะ ฟ้าร้อง เป็นคน ที่ว่าชอบฟังเสียงฟ้าร้องมากเลยค่ะคันเสียงฟ้าร้องนี่สินอนหลับสำบายสำบาย สมัยน้อยน้อยเนาะไอ้ยามฝนตกเนาะไอ้ใส่สังกะสีมันสิดังโป๊กเป๊ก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 เนาะ โอ๊ยยังว่า บ่แม่นเสียงเพลงกล่อมเราเนาะค่ะเนาะ หลับดีดี ยามกลางคืนยามฝนตกเสียงสังกะสีมันก็จะดังฝนตกใส่สังกะสีก็ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็สิฟ้าร้องเนาะโอ๊ย ได้ฟ้าแลบ เป็นอะไรที่มีความสุขมากเนาะค่ะเนาะ ฟ้าร้อง ขอโทษที่ทำให้รอ ท่ากันได้บ่ ถ้าอ้ายมันในสัญญา รอให้ถึงวันหัวใจมันเคลียร์โอเคแล้วว่า Just be มันมีนี่หยัง เฮ้ยรูปหล่อ รูปหล่อของแม่ ไอ้รูปหล่อของมามี่ ไว้ร้องทำไมจะเอาอะไร ถ้ากันได้บ่ อ้ายมันในสัญญา สายฝนที่โปรยปราย ทำให้เราพบกัน รักกันและผูกพันเป็นใจให้เรา โอ้ยจักหน่อยก็สิไปเฮ็ดงานแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มีลูกค้าอยู่มื้อนี้ ชอบมากเลย ตกมาแรงๆเลยตกมาแห้งๆมื้อแลงสิไปไต่เขียดหนู เว้าคือ มันสิมีเขียดให้ไต่อยู่บ่ล่ะนี่แต่กองขี้หมานำหมดน่ะ แต่ก็ได้ยินเสียงเขียดอยู่หลายๆยามมื้อคืน เขียดหยังบุ <laughs> เขียดพิษอยู่บ่นี่มาต้มกินภาษี ขาสีปางงางเหยียดคือ ต้มอึ่งนี่เนาะ เห็นแต่พวกฝรั่งเขาแชร์ เฟซบุ๊กไอ้ อึ่งเขาเอาอึ่งใส่รถมาขายเนาะใส่รถกระบะเขาก็ปล่อยเต็มกระบะแล้วแต่คนสิเลือกเอาเนาะทางอีสานบ้านเรา เออ เขาว่าโอ๊ยเนาะฝรั่งเนาะมาเห็นมันก็เขียนด่าว่าซั้น เขียนหาว่ากินไปทั่วทีปทั่วแดนหาว่ากินสกปรกจั่งซั้นจั่งซี้จั่งเกิดเป็นโรคโควิดพัดว่าโอ๊ยเนาะบ่รู้จักของแซ่บ มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ค่ะ นก เนาะค่ะเนาะอีกบ่เท่าใดจักนาทีก็สิไปเฮ็ดงานแล้วเนี่ยฝนตกมาอีกหน่อยหญ้าแถวนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวเนาะค่ะเนาะ ตกมาแหน่แฮ่งร้อน โอ้ย พู้นน่ะเพิ่นนี่พู้นน่ะท่านอน นอน <laughs> น่ะ โอเคแล้วว่า ฟ้าฮ้อง โอ้ย ฟ้าฮ้องจั่งซี้นอนหลับสบายสบายพ่อพี่น้อง รถไปรษณีย์ก็เร็ว